โอ้ย
สวัสดีนานาตกปลาทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับ มาตีปลาน้ำท่วมกันนะครับ หมายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมีเกมให้เล่นกันนะครับ นี้นะครับ ใครแพ้ ใครไม่ได้ปลา
โดดน้ำอีกแล้ว
โดดน้ำนะครับ เดี๋ยวดู
แพ้เด็กแน่งานเนี้ย
ครับ
เปียกครับ
ถ้าใครได้ปลาตัวแรกนะครับ มีกบยางให้ตัวหนึ่งครับ ถ้าใครแห้วก็
โดด
โดดน้ำนะครับ ใครแห้วหมดคือโดดน้ำหมดครับดูนี่ครับ
เปียกครับเปียกไปเราโดดรอก่อนเลยดีกว่ามั้ง
อันนี้ครับนัยยะนะครับ อันนี้ระดับเซียนนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ จะอายเด็กหรือเปล่านะครับ อันนี้ นักกักนะครับ
สวัสดีครับ
นักกักนะครับ เซียนจากด่านช้างนะครับเซียนปลาลักครับ อันนี้โอเว่น
ป่าตลาดครับเซียนป่าตลาดครับ
โอเว่นนี่นะครับ มือใหม่นะครับ
เซียนป่าตลาดครับตกไม่ได้ซื้ออย่างเดียว
อาจจะได้ตัวนะครับ ดูนะจุกนะครับ อันนี้สายแว้นครับ
สวัสดีครับ
วันๆนั้นขับแต่รถนะครับ ไม่ทำหาอะไรเลยครับ
หาสาวหาสาว
เดี๋ยวฝากติดตามมาเลยครับ ภายใน1 ชั่วโมงครับ ใครไม่ได้ปลา โดนทำโทษนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ ขณะนี้ก็ 6:10 นะครับ 6 โมงเช้านะครับ กติกาก็คือ ยัน 7:10นะครับ ใครไม่ได้ปลาถือว่า โดนทำโทษนะครับ เดี๋ยวดูกันนะ หมุนช้าๆครับ ตัวเบ็ดที่ใช้วันนี้เป็น 3.5 นะครับ น้องมอสแตกแล้วนะครับ รอดแล้วนะครับ มอสรอดแล้วครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ รอดแล้วไซส์สวยครับ รอดแล้ว1 คนนะครับ ไม่โดนโดดน้ำ ปลาตัวแรกของวันนี้นะครับมานะครับ ตมอนะครับเดี๋ยวโชว์เหยื่อด้วยครับพระก็บิณฑบาตเดี๋ยวดูพระ ออกบิณฑบาตเนี่ย ยังไง นี่ กบยางฟิชฟร็อกครับ อย่างน้อยก็ไม่โดนโดดน้ำแล้วนะครับโอ้โหใสอ้วนๆนะครับเล็กใหญ่เก็บหมดนะครับตอนนี้ เล็กใหญ่เก็บหมดนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปครับ
เอารูปนิ่งเลยแหละ
ตอนนี้นะกักก็รอดแห้วครับ
รอดแฮวแล้วครับนี่หนึ่งแต้ม
นะใช้กบยางอะไรครับ
วันนี้ไม่โดดแล้ว กบยางฟิชฟร็อกครับนี่ครับ กินยันไส้ติ่งครับดู ของเขาดีจริง
มาจากเกลือนช้างนะครับ
เยี่ยม
รอดแห้วครับไม่กระโดดน้ำที่
ครับ
โอเคครับ
พอ
นี่
นายะรอดแล้วนะครับ
<laughs>
เสียนแล้วนะครับดอนคานะครับวันนี้
รอด
รอดเป็นคนที่3นะครับ
เราส่งไหมของกลาง
ตอนนี้ <laughs> จะหมดเวลาแล้วนะครับดูหน้าคนที่ยังไม่ได้ปลานะครับ
เก็บไว้เป็นหลักฐาน
อันนี้นะจุกนะครับดู เดี๋ยวดูเพื่อมันส้มเว้ย ชอบซุ่มโอ้โห
ไม่มีซูก็บอกแล้ว
ทุ่งมือโถยบันไลเอ้ย นี่คนหนึ่งนะครับโอเว่นนะครับ ขับ2ล้อนะครับเมื่อคืนบอกให้เอาเมียมาด้วยมันเอาไป3ที มันบอกผมยังไม่ได้ปลาเลยพี่ ดูมัน จริงป่ะ
ถ้ามือไม้สั้นนะเมื่อวานพาไปถนนด้วยเจอปลาใหญ่กัดมือไม้สั้นเลย
บอกว่าต้องเอาเมียมาด้วย นี่
ทำอะไรไม่ถูก
ดูชมนะคนที่ได้ตัวแรก อันนี้แต้มเยอะสุด2ตัว นัยยะนะ
1 ชั่วโมงออก
1 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู
เฮ้ยใส่น้ำแล้ว
อ้าวเวรกรรมกู ทริปนี้
ใส่น้ำไปแล้วเอง
เด็กๆนะครับนี่2ตัวนะครับ หลักฐานเลยครับ
สร้างตัวนะ
มาได้ปลาจริง
ไหนว่าเมื่อคืนกัดน้าดูเลยไง ไหนว่าเมื่อคืนกัดน้าดูเลยไง
ดู
กัดที่ป้ายเลย
<laughs> รถคันเป็นแสนดูมัน
เยอะไหม
เอามาตกปลาตัวน้อยเดียวดูมัน
ใจมันรัก
กบยางฟิชฟร็อกนะครับเดี๋ยวเย็นนี้มีคนโดดน้ำแน่นอน
ฮะ
นะครับเดี๋ยวมาดูปลารวม
เฮ้ยนี่เขาก็ได้หลายตัวนี่ว่า
กันนะครับ นี่ของนบอลนะครับ
เขาบอกเมียบอกว่าให้หาปลาไปต้มยำให้กินเย็น
ฟิชฟร็อก 3.5 นะครับ
แล้วตกอยู่ไหมไม่กัดเองนี่ไปตก
อันนี้ของนักกักนะครับ
โดน
แล้วก็ไปของนายะนี่ครับได้เยอะที่สุดเลย 3.5 ตัวนี้ครับเบ็ด 02 ครับ
ขายลูกบาศก์
นี่ อันนี้ของโอเว่นนะครับเมื่อเช้าแห้วครับ
นะเว้น
ภายใน1 ชั่วโมงครับ ไปดูของนักกัก
ไม่หวังแล้ว1 ชั่วโมงแรกคอยได้ตัวก่อน
เฮ้ยตายแล้วเลยนะ
ของนักจุกนะครับ น้อยใจหงายท้องไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูของวัวนะครับ อันนี้ไซส์ใหญ่สุดนะครับในนี้
ตายซะก่อน
นี่น่าจะเป็นไซส์ใหญ่สุด โอเคครับ
ไอตัวเนี้ยต้องลงน้ำ
วันนี้ <laughs> กติกาก็ต้องเป็นกติกา
ไม่น่าให้เอาช่วงเช้าเลยขาสัตว์เลย
ที่เราตกลงกันไว้นะครับใครใน1 ชั่วโมงนะครับใครยังไม่ได้ปลานะครับ แต่ก็มีผลงานทุกคนนะครับก็ต้องยอมมอบนะครับ
มอบครับมอบ
แต่นี่ครับ
ไปดิเขากล้องเลยดิ
คำพูดลูกผู้ชายก็ต้องเป็นนะครับ
มอบครับมอบ
อันนี้นะ
วันนั้นเขาไปถนนสวยนะเขาบอกว่าถ้าน้องไปแล้วพี่ก็ไม่ทิ้งน้องไม่ลงหรอก
ดูภาพบรรยากาศตอนเย็นนะครับ
จำได้อยู่นะ
ทิ้งยาวเลย
นี่ครับห้าวจัดนะครับวันนี้ก็ซัดไปหลายตัวนะครับ นี่ธรรมดา
พี่ไม่ทิ้งน้องหรอก
หนุ่มเมืองชนนะครับ
ระยองระยอง
เอาระยองเหรอระยองฮิป่ะวะ
ไม่รอน้องก็เล่า
เฮ้ย
ร้องกันดิ
เออ
เห็นอ่างก่อนนะยืนขอบอ่างก็ได้
สำหรับ
เอาไปดิเอาเว้น
ไม่มีอ่างด้วย
ตอนนี้นะครับ
ผมก็โดนเลย
เฮ้ยระวังอ่างมันไม่ได้
โดดเลย
ไม่ได้มีอ่าง อ่างแล้ว
เย็บอ้างเราไปโดดเดี๋ยวมันมีไม้
เดี๋ยวเราจะกระโดดกันแล้วนะครับ ระวังไม้ด้วยนะครับ ปานาเป็นเหตุสังเกตได้นะครับ
นะ
พร้อมยังครับ
ไอ้เหี้ยขอโทษ
บอกหน่อยดิครับ
ปัดไป
มา
เอ้ยยัง
พร้อม
พร้อมนะครับระวังข้างล่าง
ผมพร้อมแล้วครับ
ตัวมีข้างล่าง
แต่ทางนู้นทางนู้น
เมื่อเช้าผมแห้วครับ
เมื่อเช้าผมเฮลครับ
ทิ้งตัว ลึกป่ะ
เดี๋ยวโอเว่นยังไม่โดดเอ้ยเมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่ายวะทำไงดีวะ
จบข่าวแล้วกู
ถ่ายผมยังครับเนี่ย
ยังครับเอาเลยโดดเลยครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับโอเว่นฟิตฟ็อกครับ
โอเว่นเอา
เรียบร้อยครับหนุ่มเมืองชนครับ เมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่ายวะเอาใหม่ดิ
ลึกป่ะ
ขอภาพอีกคำหนึ่ง ขออีกขอชัดๆหน่อยครับ
ลึกป่ะนาเว้น
โจ๊ก ขอชัดๆเพื่อเราทีมงานหน่อยนะครับ
เมื่อวานนะผมได้ ฝั่งนู้นน่ะ
ถ้าไม่มีนะจุกนะครับ
เมื่อวานแต่วันนี้เงียบ
ก็ไม่มีวันนี้นะครับ
ขาที่ไหนแค่ขามาตีฝั่งนู้นได้ชะโดไปสองตัว
เดี๋ยวโดดพร้อมกันครับโดดพร้อมกันครับ
แล้วปลาถ่ายทานผมปะ
ผัน เดี๋ยวผมจะทำสโลว์ให้
ที่มันอาจจะเข้าไปจะดูเข้าไปในน้ำ
ตอนนี้นะครับอ้าว one two three four
คลองไหนที่หัว ใช่ไหมที่ตีฝั่งนู้นน่ะ
ไว้ไปข้ามหนูนะ
ครับ
นาเว้นไว้ไปฝั่งหนูนะดูหน่อย
ดำมันดำยังไม่โตเลยจะโต
แล้วบอสไม่โดดหรอ
จุ่มฉ่ำก่อนกลับบ้านนะครับ ข้างหน้า ก็คง ไม่ใช่หน้าเดิมๆนะครับ ข้างหน้านะครับทริปหน้าจะเป็นยังไงนะครับ บอกให้สนุกไปใหญ่เลยว่าโอเว่นดีฟ้องเมียบอกเมื่อคืนบอกให้เอาเมียมา โอเว่นเอาไป3 เช้า
ผมไม่
ฝากติดตามผมด้วย
มา
กินนมนอนผมไม่ยอมกินนมนอน
นะครับ
ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ รอบวันนี้นะครับ คนที่แพ้ก็มารับรางวัลนะครับ เรามีรางวัลปลอบใจให้นะครับ
เฮ้ย กัดนี่ว่า
ให้หมอถ่ายดิ
โอ้โหอะไรวะ
ให้น้องมอสเป็นคนมอบนะครับ
สร้างตัวนี้ใช่ปะ
นี่นะครับ
ขอบคุณครับ
กบยางฟิตฟ็อกนะครับ เดี๋ยวมาดู สำหรับ
นะเอาคืนมา
คนที่ได้ปลาเยอะนะ
เอาคืนมา
เอาตัวนี้ให้เยอะ
อะไรอะตัวนั้นนั่นแหละ
หน้าเลย
อะไร
หน้าแห้วตอนเช้าเลยเป็นไงเล่า
ตัวนั้น
นี่ครับปลารวมนะครับ
อีกคนนึงอีกคนนึง
นายะนะครับ
อีกคนนึงอีกคนนึง อีกคนนึง
อะไรอีกคนหนึ่ง
นู่นไง
เอาไปให้นักกักนะครับมีทุกคนครับ
ขอมอบรางวัลนี้ให้แก่นะครับครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเดี๋ยวขอถ่ายรูปอีกทีนึง
ขอบคุณครับ
เฮงๆรวยๆครับ แต่ผมไม่รวยแล้วครับ
เดี๋ยวมันถ่ายมอบอันนี้ไปให้นะบอล
ทำพิธีมอบด้วยนะ
เดี๋ยวมา
ทำดีมอบ
ไอ้นี่ เดี๋ยวเรามาขอถ่ายรูปอีกสักครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นที่ระทึก
ระทึกแล้วแหละตอนเนี้ย
มึงช้าจังวะ
จะแกะทำไมมันก็ทั้งถุงดิ
คานมาคานมา โอ้ยเหี้ยเอ้ยลูกเวน คืนนี้กูกลับไปแล้ว
วิธีเยอะมอบเหยื่อครับ
วิธีมอย
นุกครับ โอ้ วิธีเยอะมอบเหยื่อครับ
สำหรับคลิปนี้ก็คือฝากติดตามผลงานกันด้วยนะครับกบยางฟิตฟ็อกสุพรรณบุรีนะครับ